Day and night. In the daytime, I can see the sun. In the nighttime, I can see the moon. In the daytime, I can see the rainbow. In the nighttime, I can see stars. In the daytime, I can see clouds. In the nighttime, I can see fireworks. In the daytime, I can see an eagle. In the nighttime, I can see an owl. In the daytime, I can see birds. In the nighttime, I can see a bat. In the daytime, I can see airplane. In the nighttime, I can see shooting stars.
สวัสดีค่ะมาพบกับครูขวัญและครูดาวในหน่วยการเรียน
สวัสดีค่ะ
Day and Night
เมื่อกี้เด็กๆเห็นไหมคะว่ามีพระอาทิตย์ส่องแสงสว่างและอบอุ่นมากเลยค่ะ อีกทั้งเรายังได้เห็นสายรุ้งและก้อนเมฆสีขาวลอยอยู่บนท้องฟ้าค่ะ
ครูขวัญเห็นดวงดาวและดวงจันทร์อีกทั้งยังเห็นนกฮูกค้างคาวบินไปบินมาน่ากลัวมากเลยค่ะ แต่สิ่งต่างๆรอบข้างมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เลยค่ะ
ที่ครูดาวเห็นก็เพราะว่าดวงอาทิตย์ส่องแสงสว่างอยู่บนท้องฟ้า เราเรียกว่าเวลากลางวัน ภาษาอังกฤษเรียกว่า Day
ส่วนครูขวัญมองไม่ค่อยเห็นสิ่งต่างๆ เพราะว่าบนท้องฟ้าไม่มีแสงอาทิตย์และมืดมากเลย เรียกว่าเวลากลางคืน ภาษาอังกฤษเรียกว่า night เดี๋ยวเราลองมานับดูนะคะว่าสิ่งที่คุณครูไปพบเห็นมานั้นมีทั้งหมดกี่อย่าง นับพร้อมกันนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นับได้สิบสอง มีค่าเท่ากับสิบสอง สิบสอง มีเลขหนึ่งกับเลขสอง สิบสอง ภาษาอังกฤษเรียกว่า twelve
เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าเวลากลางวันและกลางคืนเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ
กลางวันและกลางคืน เกิดจากโลกหมุนรอบตัวเอง โดยด้านที่หันรับแสงอาทิตย์ เรียกว่าเวลากลางวัน ส่วนด้านตรงข้ามที่ไม่ได้รับแสงอาทิตย์ เรียกว่าเวลากลางคืน
ใช่แล้วค่ะ ตอนกลางวันมีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ เด็กๆทราบไหมคะว่าดวงอาทิตย์มีประโยชน์อย่างไร ดวงอาทิตย์ให้ความอบอุ่นและแสงสว่างต่อโลก ช่วยให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ อีกทั้งยังช่วยถนอมอาหาร ฆ่าเชื้อโรค รวมไปถึงช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโตค่ะ
และในเวลากลางวัน คนส่วนใหญ่ก็จะออกไปทำงาน ไปซื้อของที่ตลาด เด็กๆอาจจะออกไปวิ่งเล่นที่สนาม หรือเล่นเกม ส่วนสัตว์หลายชนิดก็จะออกหาอาหารเช่น นก กระรอก ที่เราเคยเห็นในโรงเรียนค่ะ
ส่วนกลางคืน เราจะมองเห็นดวงจันทร์และดวงดาวได้ชัดเจน แต่ที่จริงแล้วดวงจันทร์ไม่มีแสงค่ะ และที่เรามองเห็นดวงจันทร์ได้นั้น เพราะแสงอาทิตย์ส่องกระทบดวงจันทร์และสะท้อนมายังโลก บางครั้งเราจะมองเห็นดวงจันทร์ในรูปแบบที่แตกต่างกัน เช่น พระจันทร์เต็มดวง พระจันทร์เสี้ยว เกิดจากโลกหมุนรอบตัวเองค่ะ และประโยชน์ของดวงจันทร์ ดวงจันทร์ให้แสงสว่างในตอนกลางคืน แต่ไม่สว่างเท่าดวงอาทิตย์ อีกทั้งดวงจันทร์ยังรักษาความสมดุลของโลก ช่วยให้โลกหมุนรอบตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ไม่เร็วเกินไป หรือช้าเกินไป นอกจากนี้ยังก่อให้เกิดฤดูกาลและการหมุนเวียนอากาศอันเหมาะสม เรียกได้ว่าดวงจันทร์เป็นดวงดาวที่มีความผูกพันกับโลกมากๆเลยค่ะ
ส่วนในเวลากลางคืน คนเราก็ใช้เวลากลางคืนในการนอนหลับพักผ่อน และสัตว์บางชนิดก็ใช้เวลาในตอนกลางคืนนอนหลับพักผ่อนเช่นเดียวกัน แต่จะมีสัตว์บางชนิดที่ออกหากินในตอนกลางคืน เช่น นกฮูก ค้างคาว และงูเป็นต้นค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับความแตกต่างกลางวันกลางคืน ประโยชน์ของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และกิจกรรมที่ปฏิบัติในกลางวันและกลางคืน เพื่อเป็นการทบทวน เรามาจำแนกรูปภาพให้สัมพันธ์กับเวลากลางวันกลางคืน เด็กๆช่วยกันตอบด้วยนะคะ
ครูขวัญคะ เราจะมองเห็นดวงดาวเวลาไหนคะ
เราจะมองเห็นดวงดาวในเวลากลางคืนค่ะ
หากเราซักผ้าเราจะตากผ้าเวลาไหนคะครูขวัญ
เราจะตากผ้าในเวลากลางวัน เพราะว่าแสงอาทิตย์จะช่วยให้ผ้าแห้งเร็วค่ะ ส่วนเรียนหนังสือล่ะคะ เราจะเรียนหนังสือในเวลาไหนคะ
เราก็จะเรียนหนังสือในเวลากลางวันค่ะ
แล้วค้างคาวล่ะคะ ค้างคาวเขาออกหากินในเวลาไหนคะครูดาว
ค้างคาวเป็นสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืนค่ะ นั่งรอบกองไฟเราจะทำกิจกรรมนี้เวลาไหนคะครูขวัญ
เราจะนั่งรอบกองไฟในเวลากลางคืนค่ะ กิจกรรมรอบกองไฟเป็นหนึ่งกิจกรรมครอบครัวที่ออกไปเที่ยวหรือตั้งแคมป์สัมผัสธรรมชาติในฤดูหนาว ตอนกลางคืนก็จะนั่งรอบกองไฟเพื่อรับความอบอุ่นจากกองไฟค่ะ
ถ้าเด็กๆอยากปั่นจักรยานนะคะครูขวัญเขาจะปั่นเวลาไหนดีคะ
เราจะปั่นจักรยานในเวลากลางวันค่ะ
เวลาในการนอนหลับเวลาไหนที่ดีที่สุดคะครูขวัญ
การนอนหลับที่ดีที่สุดคือเวลากลางคืนค่ะ เพราะร่างกายจะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอขณะเรานอนหลับค่ะ
ตอบถูกกันไหมคะเด็กๆ หากเด็กๆทางบ้านได้ชมคลิปของคุณครูแล้ว อย่าลืมทำแบบฝึกหัดส่งคุณครูด้วยนะคะ
คืนนี้เด็กๆเข้านอนแต่หัวค่ำเพื่อนอนหลับพักผ่อนให้เต็มที่ และตื่นเช้าขึ้นมาเพื่อรอชมคลิปต่อไปของคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้ครูขวัญและครูดาวต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ